เมื่อเร็วๆนี้มีการประชุมใหญ่ของสหภาพพุทธเนเธอร์แลนด์ นำโดยคุณมิคาเอล ริตมัน ประธานสหภาพพุทธเนเธอร์แลนด์ ณ วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นการประชุมสามัญประจำปีของสหภาพพุทธเนเธอร์แลนด์ การประชุมในครั้งนี้มีพระสมุห์ซันเดอร์ เขมธมฺโม และคุณมาร์ค เมอริส ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่มีชาวเอเชียเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ และได้เข้ามามีบทบาทในการทำงานของสหภาพพุทธเนเธอร์แลนด์ ตามโครงการต่างๆของสหภาพพุทธเนเธอร์แลนด์ สำหรับการประชุมในครั้งนี้ประธานสหภาพพุทธเนเธอร์แลนด์ ได้นำเสนอเรื่องการบริหารสมาคมอย่างถูกหลักศีลธรรม พร้อมทั้งมีการระดมความคิดเรื่องการบริการสมาคมอย่างถูกหลักศีลธรรม ทั้งยังได้มีการอนุมัติรายงานการประชุม อนุมัติงบประมาณปีหน้า แจ้งรายละเอียดของโครงการระดับประเทศ เช่นโครงการอนุศาสนาจารย์เป็นต้น หลังจากการประชุมสิ้นสุดลง ทางคณะสหภาพพุทธเนเธอร์แลนด์ได้ชื่นชมความก้าวหน้า และความสวยงามของวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ด้วย และยังได้รับรู้เรื่องราวของพระพุทธศาสนา และประวัติโบสถ์เก่าแก่หลังนี้ด้วยเช่นกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมบุญ News ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมบุญ News ได้ทุกช่องทางครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารแวดวงพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ